ต้นปีเข้าโรงพยาบาลบ่อยจ่ายค่าหมอไปเยอะมาก
อีปอมชอบนอนมาก
บิ๊กมึงเกินไปค่ะ
มึงนอนน่ากลัวมากอะ
โทษนะ อีปอมหนักกว่ากูไหม
ไม่มาผิดสาขา โอ้ยสติสตางค์เนาะ
เอามึง สวยแล้ว ก็ยังรักกันดี แต่ว่าแฟนไม่ค่อยออกสื่อนะคะช่วงนี้ Morning นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 9:16 นะคะ ชีวิตของมอมก็จะเริ่มขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็จะตื่นประมาณ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่ง แล้วเวลาตื่นมาอย่างแรกอะที่ต้องทำก็คือชอบกินกาแฟนะคะ คือวันไหนที่ไม่ดื่มกาแฟเนี่ยก็จะรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่ไม่สดชื่นไปเลย วันนี้เราก็จะรอบริงเอากาแฟมาให้นะคะ ก็จะมาบอกแผนคร่าวๆวันนี้นะ จริงๆพอเป็นฟรีแลนซ์ใช่ปะมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันนะหรือมันมีงานอะไรบ้าง อย่างวันนี้บอมก็จะเริ่มต้นด้วยการถ่ายงานที่บ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะออกไป brunch กับเพื่อน เสร็จแล้วบอมก็จะมีไปฟอกสีฟัน ตอนบ่ายก็คิดว่าจะไปช้อปปิ้งต่อไปเจอแฟนไปทานข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็ปิดจบด้วยตอน2 ทุ่มวันนี้มีนัดตีเทนนิสตอนกลางคืนนะคะ รอบริงมาทุกคน
เจ้าของบ้านท่านหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะตามติดชีวิตคนคนนี้นะคะ สปอมค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านหลังหนึ่งที่เรามาเล่นกันตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตอนนี้เขาทำบ้านใหม่แล้วนี่
ใช
ถ้าครั้งหน้า
่
walk in closet พอจะเป็นไปได้ไหม
ได้เป็นไปได้
โอเค ลืมว่าถ้าใครรอดูคลิปตามติดชีวิตปอมเตรียมกดไลค์ไว้เลยจ้า ไปค่ะ
ไป ข้างล่างก็จะกลุ่มๆหน่อยเป็นที่จอดรถเดี๋ยวไปข้างบน
โอ้ เฮ้ยห้องลับไปปะ
รับดี
โอ้ยบ้านสวยมากเลย นี่ walk in closet ชี ใครอยากดู walk in closet สปอมเมนค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นวันทำงานหรือวันหยุดคะ
ทำงานไปด้วยใช้ชีวิตไปด้วย คือถ้างานเยอะๆอะก็เคยตื่น8 โมงไปถ่ายงาน เพราะเวลาเช่าสตูมันก็จะแบบครึ่งวันใช่ป่ะ8 โมงถึงเที่ยง ตอนบ่ายถ้ามีถ่ายงานอีกก็จะแบบรัวไปเลย อันนั้นเป็นช่วงที่งานเยอะ แต่คืออันนี้ก็ถือว่ากลางๆ อย่างวันนี้ตอนเช้าตื่นมาเราก็จะถ่ายงานก่อนแล้วตั้งกล้องแล้ว แล้วก็จะออกไปใช้ชีวิตนะคะ คือเราเป็นคนชอบไป brunch ที่ลูกา การไป brunch คือมันก็ไม่ได้มีสาเหตุอะไรเว้ย มันคือการเจอเพื่อนแล้วก็มานั่งเมาท์มอยอัปเดตชีวิตแบบพูดไปเรื่อยอะประมาณนั้น
คนนี้เราให้นิยามนะ เป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดในกลุ่มละ ทุกคนจะชอบลงมติแบบนั้น
เออ
ซึ่งรวมถึงแฟนคลับในช่องด้วย ทุกคนจะมองว่ามึงเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดไหม
การพูดการจาอะไรอย่างงี้ใช่
เออ ดูเป็นคนที่แบบนุ่มนิ่ม อ่ะไหนลองพูดไอ้เหี้ยสิ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ก็เป็นฟรีแลนซ์เลย เมื่อก่อนอาจจะมีแบบ Marble Stuff ด้วยตอนนี้ก็คือแบบหยุดไปก่อนเพราะว่า
เลิกขายแล้วเหรอ
ใช่ เพราะว่าหลังๆงานมันแบบมันเยอะเราก็แบบทำหลายอย่างไม่ได้ ก็มีร้านเพิร์ฟนะคะคาซาเพิร์ฟ tie-in
ฟรีแลนซ์นี่คืออาชีพ influ เลยวะ
ใช่อาชีพ influ เลย
อันนี้ถือว่าเป็น full time influencer ไหม
ใช่ เป็น full time influencer เลย
ถ้าให้เทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตเมลคิดว่าแตกต่างกันไหม
มากแตกต่างแต่เริ่มต้นแล้วมึง กูตื่น9 โมง อีเมล6 โมงลืมตาแล้วแล้วก็
แล้วให้เทียบกับสลันแตกต่างไหม
แตกต่างมากคือสลันเน้นนอนเว้ยเท่าที่กูดูมา อร่อยมากแป๊บหนึ่งนะมึงเกินไปปะกูเกรงเลยเนี่ย
อ้าวแล้วช่วงนี้ไม่ได้นอนบ้านแฟนแล้วเหรอ
ฮะ คือก่อนหน้านี้บ้านเรา renovate อยู่ใช่ปะเราก็จะแบบไปอยู่บ้านที่สาย4เว้ยซึ่งบ้านแฟนเราอยู่สาย3แม่เราก็เข้าใจว่าเราอยู่สาย4มาตลอดแหละแต่จริงๆเราอยู่สาย3สาย3คือบ้านแฟน
อืม อ้าวแม่ดูทำไม
แม่ไม่เป็นไรแม่โอเค
ทำยังไงให้แม่โอเคเหรออันนี้สาระเลยเราเชื่อว่ามีคนในช่องหลายคนคือเราโตแล้วด้วยอะ
แรกๆนะกูก็จะโกหกแม่เว้ยว่าแบบมาไปนอนบ้านเพื่อนไปเที่ยวกับบิงเขานอนกับบิงอะไรเงี้ยแต่คือความจริงแล้วนั้นก็พอเริ่มโตอ่ะคือตอนนี้ก็28แล้วใช่ปะแล้วความที่โตแล้วจริงๆแล้วคนเราอ่ะอันนี้สาระจริงๆนะกูรู้สึกว่าการที่เราจะอยู่กับใครอ่ะเราต้องลองอยู่ด้วยกันก่อนเว้ยอยู่ไปเลยปีนึงอะไรเงี้ยเราอยู่ได้ไหมแต่คือมันก็แล้วแต่บ้านแล้วแต่แบบวัฒนธรรมของแต่ละบ้านเนาะแต่คือกูก็รู้สึกว่าแบบมันควรลองอยู่ด้วยกันเพราะว่า detail เล็กๆอ่ะบางทีมันก็เป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้ากันไม่ได้หรือว่าเข้ากันได้อะไรเงี้ย
แม่หวัดดีค่ะอุ๊ยมาผอมลงปะ
ขายของ
ดูเด็กขึ้นนะ
อย่า
มื้อเช้าคือ
คือก๋วยเตี๋ยวของพ่อคือปกติไม่ชอบกินข้าวเช้าแต่วันนี้ต้องกินหน่อยเพราะว่าพ่อทำเดี๋ยวไม่กินแล้วแบบจะมีปัญหามันก็จะ
อ่ะวันปกติตื่นกี่โมง
ก็เนี่ย9 โมงถึง9 โมงครึ่งอันนี้คือวันธรรมดา แต่เสาร์อาทิตย์ก็จะแบบไม่มีการตั้งนาฬิกาปลุกเข้าใจปะ เรื่องการนอนคือช่วงต้นปีที่ผ่านมาเราอะไม่สบายหนักมากเว้ยอันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการใช้ชีวิตคือถ้านอนน้อยกว่า8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือจะเริ่มแบบมีปัญหาแล้ว6 ชั่วโมงยังไหวนะเว้ยต้นปีเข้าโรงพยาบาลบ่อยจนต้องไปซื้อประกันที่แบบเดินรักษาเพราะมันสำคัญเรื่องสุขภาพเข้าใจว่าเมื่อต้นปีจ่ายค่าหมอไปเยอะมากรู้สึกว่า มาให้ความเห็นไงกับการที่แบบไปนอนบ้านแฟน
ไม่รู้อ่ะ
อยากรู้เหตุผลว่าทำไมม้าถึงยอมอ่ะ
ก็โตแล้วไงบิงคนเรามันต้องมีมุมมองใช่ไหมทุกอย่างมันอยู่ที่สามัญสำนึกไหมพูดให้ฟัง
อืม
เดี๋ยวเริ่มไม่อร่อยแล้วอีก
ม้าไม่อยากจะ พูดว่าพวกหนูมันเป็นอุปทานหมู่
มาการอุปทานหมู่ไปนอนบ้านแฟนมันอุปทานได้แบบวะ
ใช่
อะแล้วคนที่ไม่มีแฟนอะมา
สลันไงสลันไงมันจะไปนอนบ้านใครล่ะ ทำไมไม่พูดทำไมไม่คิดอย่างนี้
แล้วข้อสามอ่ะ
เมื่อกี้กูพูดถึงเรื่องนะการนอนสุขภาพแล้วก็ความสุข คือกูรู้สึกว่าใช้ชีวิตยังไงให้มันแบบมีความสุขอะมึงมันสำคัญอะมึง
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมจริงๆนะอีปอมชอบนอนมาก
บิ๊กมึงเกินไปค่ะ
มึงนอนน่ากลัวมากอะคือแบบมันเคยนอนไฟหนึ่ง
อ๋อที่ไปอเมริกาปะ
มึงนอนน่ากลัวมันบอกว่าให้ความสำคัญกับการนอนเน้นเรื่องนอนจริงๆจรันอะนอนแบบแบบปลุกตื่นแบบปลุกตื่นแต่อีปอมนอนแบบปลุกไม่ตื่นนาฬิกาปลุกก็ไม่ตื่นเพื่อนปลุกก็โมโหทุกอย่างคือถ้ากูไม่พร้อมตื่นมึงอย่าปลุก
บิงเกินบิงเกิน บิงเกินไป จิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อยจิ้มให้เร็วๆ
ไอ้ปอมมันบอกว่าเทียบกับใครก็ได้แต่อย่าเอามันไปเทียบกับมึงเรื่องนอน
โทษนะอีปอมหนักกว่ากูไหม
อ่ะมึงพูดตรงๆเลยมึงคิดว่าใครนอนเยอะที่สุดในเพื่อนเรา
คือถ้าอีปอมไม่ได้ออกไปข้างนอกก็นอนเยอะอะแค่กูไม่ได้มีโอกาสออกไปข้างนอกไงกูเลยได้มีโอกาสนอนแต่ถ้าอีปอมอยู่บ้านกูว่ามันนอนเยอะกว่ากู
เพราะมึงไม่ออกค่ะ
แล้วเมื่อกี้หม่าม้าปอมชื่นชมมึงบอกว่าเออมึงอ่ะดูเป็นคนที่สมมติมีแฟนก็จะไม่ไปนอนบ้านผัวแต่บอกตรงนี้เลยว่า
ก็อาจจะเอาผัวมานอนบ้านก็ได้
แล้วก็จะมาเลือกกางเกง เรียบร้อยไหม
โอ้ยทำไมเป็นคนเรียบร้อยอย่างเงี้ย
มันเพิ่งจัด
อ๋อ โหยโหยสวยอ่ะ
ขอบใจที่ชมแต่ก็รู้ตัว Every time you hurt me, that I cry. And every time you leave me, you say by true, I'm with you good and goodbye. นี่พอที่สุดในชีวิตแล้วนะมึง
ออกบ้านได้ยัง
เก็บจานค่ะ เฮ้ยคือมันน่าเบื่อมากที่มันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเวลามึงคือแบบ
อย่าโมโหอย่าโมโห
โอ๊ย
ชอบขับรถไหมปกติ
ไม่ชอบมึงมาขับให้กูไหมล่ะ
ไม่
กดค้างไว้กดค้างไว้ให้มันดับให้เออ
อันนี้เหรอ รถใหม่ก็มีปัญหาเนาะอย่าขับเลยว่ะรถอะ
เหี้ย
ปกติชอบฟังเพลงแนวไหนคะ
ก็แนวนี้แหละแบบชิลๆสบายๆ
วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ตามที่กำหนดไว้ไหม
ใช่ปกติชีวิตจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครึ่งวันจะอยู่ที่บ้านเนี่ยเที่ยงแหละออกจากบ้านก็จะไปใช้ชีวิตนะคะ ร้านลูก้านะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่สีลมเป็นร้านที่แบบเราชอบมาถ้าว่างๆก็คือจะชวนเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็จะมีหน้าเดิมๆมีพิงค์มีตูนนะคะแล้วก็เฟิร์นใช่บ่อย
ใครบ้าง ไอเฟิร์นบ่อย
เป็น guest วันนี้นะคะ เฮ้ยมันโชว์แหวนนิ้ง
เออ
ไม่เปล่าบ้า
แล้วปกติเนี่ยชอบสั่งเมนูอะไรคะ
คืออันนี้เลยเว้ย truffle mushroom toast มันจะเป็นไข่แล้วก็ on top ด้วยครีม truffle นะคะแล้วก็จะเป็น sourdough คืออร่อยมากแล้วก็กาแฟที่ชอบสั่งร้านนี้ก็จะเป็น salted caramel latte นะคะ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตแต่คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบบางทีเราว่างที่ไม่ได้ทำงานเรามาเจอเพื่อนอ่ะมันคือเหมือนการได้มาคุยกับเพื่อนแล้วก็คือกินข้าวไปคุยกับเพื่อนไปถือว่าเป็นความสุขอย่าง
ความสุขเงินผู้ชาย
จริงๆมันก็ต้องมาพร้อมๆกันนะมึง <laughs> มันถึงจะมีความสุขใช่
วันวันหนึ่งคุณปอมกินกาแฟกี่แก้วคะ
สองแก้วขั้นต่ำอะคือบอมติดกาแฟมากวันไหนที่ไม่ได้ดื่มอะจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย fresh
แล้วต่อไปเดี๋ยวจะพาไปไหน
จะไปฟอกสีฟันปอมเป็นคนติดกาแฟใช่ปะมันก็ต้องยิ้มหน้ากล้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยข้อเสียมันคือฟันมันจะเหลืองก็เดี๋ยวจะไปฟอกฟันต่อ
บิงมีวิธีสำหรับคนที่แบบว่าฟอก
มึงกูรู้มึงเคยบอกกูให้กัดหลอด
เออคือแบบเราบอกทุกคนเลยเว้ยแล้วคือหมอบอกว่าจริงๆอ่ะกินกาแฟมันจะทำให้ฟันเหลืองสุด
ใช่
พวกอาหารมีสีเลยแต่กาแฟน่าจะหนักสุดแล้วคือเราบอกเลยว่ากัดหลอดเว้ย
กูทำไม่ได้เว้ยมือปะ
กูกัดยัดเข้าไปลึกๆอะเออแบบให้มันไม่โดนฟัน
แล้วก็แบบ
เอออันนี้อร่อยว่ะมันเป็น salted caramel ป่ะ ตรงนี้ที่รวมๆกันอยู่ตรงเนี้ยคือ
ว่าง
ใช่หนึ่งว่างสอง
ไม่มีงาน
ผัวไม่อยู่
สีชมพูพาสเทลมันจะไม่ได้เข้มมากก็คือมันจะออกแบบสงบสงบยังทรงๆก็ยังรักกันดีแต่ว่าแฟนไม่ค่อยออกสื่อนะคะช่วงนี้ยัง กำลังไปพารากอนนะคะก็จะไปทำฟันเสร็จแล้วก็จะไปเดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็จะรอแฟนมากินข้าวด้วยนะคะตอนเย็นแล้วก็จะไปตีเทนนิสตอน2 ทุ่มก็ยาวๆไปค่ะ และเพลงต่อไปก็เธอคือกาแฟในตอนเช้า
หยุดดีเพลงเนี้ย ตั้งเป็นลิงโทนด้วยแกหนึ่งวันของปอมนะคะพูดตรงๆนะ
แฟน
อันเนี้ยเขาเรียกว่า slow life ของจริง
เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือกาแฟในตอนเช้า
ไม่มาผิดสาขาสติสตางค์เนาะ
เอามึง
ปอมมันดูผิดสาขาที่ทำฟันอ่ะ มันไม่ใช่สาขาพารากอน
แต่พารากอนก็มีนะ
แต่ ใช่แต่พารากอนกับเอ็มควอเทียมันคนละที่ไง
มึงคือมันคนเรามันผิดพลาดกันได้บิง
ตอนนี้ก็มาถึงร้านทำฟันสักทีนะคะ
BIDC นะคะที่เอ็มคอม
อ่ะก็เดี๋ยวให้ส่งต่อให้ปอมนะคะ ระหว่างนี้ว่าเขาจะไปทำอะไรใดๆบ้างเพราะงั้นเดี๋ยวกูไปขออนุญาตไปหาอะไรกินเนาะ
โอเคแล้วเดี๋ยวกูโทรไป
ระหว่างรอ
นี้ก็เข้ามาในห้องทำฟันแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปคือปอมเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆ คือฟันมันก็จะเหลืองมากๆนะคะ ซึ่งปอมก็จะฟอกทุกปีอยู่แล้ว ปกติก็คือจะทำแบบซูม แต่คือก็เพิ่งมารู้ว่าแบบซูมก็คือ Philips Zoom ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าซูมเป็นของ
มัน
Philips อยู่แล้ว ซูมก็จะเป็นการฟอกสีฟัน ก็จะมีหลาย step ข้อดีของมันก็คือถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นอะความเสื่อมจะน้อยกว่า
ได้ เหมือนระดับสีที่ฟอกอะมันจะได้มากกว่าไหมคะ
ใช่ อาจจะได้มากกว่า ทั้งนี้มันแล้วแต่คน เครื่อง Philips Zoom นะครับ มันสามารถขาวได้ถึง 8 เฉดสีเนาะ แล้วก็ใช้เวลา 45 นาที ทำครั้งละ 15 นาที ทั้งหมด 3 รอบ เรามาวัดผลลัพธ์ระหว่างก่อนกับหลัง ดูซี่หน้าเนาะ น่าจะประมาณ D2 หลังฟอกขั้นต่ำเลยนะ ขั้นต่ำมันจะได้ประมาณนี้
อืมอันนี้ขาวอยู่นะคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าให้ความร่วมมือดีอาทิตย์แรกอย่าเพิ่งไปทานอะไรที่มันมีสีเยอะ อาจจะไปได้มากกว่านี้อีก
อืมค่ะ
นะคะ ถ้ากินกาแฟถามว่ากินได้ไหม บางคนกินทุกวันใช่ไหม กินได้แต่เวลาถ้าเกิดกินมีทริคก็คือสามารถใช้หลอดดูดแล้วดูดผ่านฟันไปเลยได้
กัดหลอด
ใช่ กัดหลอดแล้วดูดผ่านฟันไปเลย อย่าให้มันแตะฟันค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธีดูแลตัวเองหลังทำช่วงอาทิตย์แรกนะคะ
ได้ ใช่ ใช่ อันนี้คือก่อนเนาะ อันนี้คือหลัง
เสร็จแล้วนะคะ อืม อืมสวยแล้ว
มาแล้วค่ะ
มึงรอนานปะ
ไม่รู้สึกว่าแบบนานขนาดนั้นถือว่าเป็นการตามติดชีวิตเพื่อนที่กูได้พักผ่อนของสลันคือพักหนักสุดของมึงพักรองมาของไอเมลเหมือนกูไม่ได้พักไหนยิ้มทียิ้มยิ้มถ้าเทียบกับ before after ขึ้นเยอะป่ะเนี่ย
เยอะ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 
อ่ะเผื่อใครอยากทำฟันที่มึงทำคุณทำแบบไหน
Philips Zoom WhiteSpeed นะคะ แบบเนี้ยมันจะขาวได้แบบเฉดสีคือมันจะเยอะกว่า แล้วคือสำหรับใครที่กลัวว่าจะเสียวฟันอะคือพูดตรงๆว่าไม่เสียวเพราะอันนี้ฟอกไป3รอบใช่ปะแต่ถ้าใครที่ฟอกแบบปกติหรือแบบธรรมดาคือมันจะเสียวเพราะบอมลองมาแล้วมันทนไม่ได้เว้ยและที่เนี้ยเขาให้อันนี้มาด้วยเจลที่แบบเอาไว้ลดการเสียวฟัน ตอนนี้บอมก็ทาอยู่นะมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเย็นๆแล้วมันก็จะไม่ค่อยเสียวและอีกอย่างหนึ่งถ้าฟันเหลืองนะแล้วทาลิปสีเข้มหรือว่าสีที่มันแบบแจ๋นมากๆอะมันยิ่งทำให้ฟันมันดูดำเว้ยอันนี้จริงเว้ย
เพิ่มความมั่นใจ
มันคือการเพิ่มความมั่นใจเว้ยสำหรับใครที่แบบอยากจะยิ้มสวยหรือแบบใครที่ไม่มั่นใจอะคือบอมแนะนำนะ
activity ต่อไปไปไหนคะ
ก็แฟนมาหาค่ะ ปอนไปพารากอน
โอ้ยอาการหนักทั้งคู่ โอ้ยบุดแล้วบุดแล้วสีสันชีวิตช้อปปิ้ง
ฮัลโหล ได้มึงแป๊บนึงเอาไงกับปอนก่อน
เพื่อนอารมณ์ไม่ดีอะลองแว่นลองแว่นเราจะอารมณ์ดีขึ้นอย่าเพิ่งโมโหคุยแซ่บมาก
แซ่บมากแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดตอนเนี้ยกูทุกข์แล้วชีวิตกูเริ่มไม่มีความสุขแล้ว
อ้าวเหรอ โอ๊ยแซ่บเกินโอ๊ยอยากได้ว่ะหยุดดิกูหยุดนี่ตามติดชีวิตใครก่อน
แก คือแบบ
ไอ้พวกมันแซ่บมากทุกคนดูดิ
เหมือนกูตามติดชีวิตมึงแล้วตอนนี้นะ
สรุปผัวมึงยังไงนะ
กูกลับบ้านไปแล้ว
ตอนนี้ก็คือขึ้นรถแล้วนะคะสำหรับ1วันกับ
มันเยอะไป
เพื่อนคนนี้เดี๋ยวบิงอาจจะส่งไม้ต่อให้ปอมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปกินข้าวกับแฟนเขาสรุปหนทางอะไรก็คือเพื่อนเพื่อนทิ้งกูไว้ตรงนี้แหละขับเคลื่อนด้วยอะไร
ขับเคลื่อนด้วยผัวแก๊งนี้มันเป็นยังไงบอกกลับบ้านได้เดี๋ยวกูกลับด้วยเจอกัน
ขอบอกนะตอนนี้เราอยู่ เอ็มควอเทียร์ คิดสภาพตาม5โมงวันที่ฝนกำลังจะใกล้ตกแล้วและอีปอมต้องขับรถจากสุขุมวิทไปสาย3เพื่อไปกินข้าวกับปอนเพื่อนทุ่มมากถ้าแฟนเรียกปุ๊บพร้อมไปทันทีก็เนี่ยนะคะก็คือวันนี้ของปอมก็เป็นเพื่อนที่ใช้ชีวิตแบบ
มือ
slow life ตาตอนยอนใช้ชีวิตแบบมีความสุขของนางอ่ะก็เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเราจะมีคำถามกับสปอมนะคะคุณคิดว่า1วันของคุณใช้เวลาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน
วันนี้ถือเป็นวันที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ คือจริงๆมันก็จะมีวันที่ใช้แบบคุ้มค่านะ ก็คือตื่นแต่เช้าทำอะไร แต่สำหรับเราอะวันหนึ่งอะถ้าเราได้ทำสักงานหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่ามันโอเคแล้วเว้ย
บทเรียนของวันนี้จะสอนให้คุณรู้ว่า
มีอะไรโทรอย่าพิมพ์
ฮะ
ไม่หมายถึงกูกับแฟนไง
อ๋อ
คืออย่างเมื่อกี้เราพิมพ์กัน มันก็คือไม่ค่อยชัดเจน
สิ่งที่ควรปรับปรุงคือ
การสื่อสาร ถ้าแบบวันที่เจอ bad day มากๆนะเว้ย คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คือมันไม่มีอะไรเลวร้ายสำหรับเราเว้ย ทุกปัญหามันมีทางออกเข้าใจปะ ถ้าเราสามารถหาทางออกได้อะมันก็ถือว่ามันไม่ได้เลวร้ายเว้ย
บอกว่าให้คนเราอะชมตัวเองทุกวันเว้ย3อย่างที่อยากชมตัวเองในวันนี้
กูเก่ง กูเก่ง และอย่างหนึ่งคือกูชอบคิดว่าแบบเราอะโตขึ้นทุกๆวัน นิสัยแย่ๆในอดีตอะกูไม่ได้เป็นในอนาคตแล้วเว้ยอะถ้าให้เทียบแบบ
อ๋อก็คือชมตัวเองว่าอะไรปรับปรุง
กูปรับปรุงตัวแล้ว ข้อ3ก็คือกูสวย
โอเค ชมแบบนี้ได้เลย
ใช่กูช่วย
ความสุขเล็กๆ เริ่มจากการชมตัวเองคำถามสุดท้ายแล้ว
ตัวเอง
คุณค่าในชีวิตของสปอมคืออะไรงบประกวดวะ
<laughs> ใช่ รู้สึกว่าการที่กูตื่นมาได้ใช้ชีวิตได้ทำงานได้เป็นในแบบที่กูเป็นแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะมันคือคุณค่าเว้ยกูรู้สึกว่าการที่ งง
เนี่ยถ้าประกวดตกรอบแรก
พูดให้งง
ไม่ถึงเข้าพีริม
พูดให้งงมึงเดี๋ยวมันคมเอง
โอเค เดี๋ยวเราจะส่งให้ต่อให้ปอมนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าปอมจะไปทำ activity อะไรต่อจากนี้ bye บิงไปแล้วนะ bye bye แล้วคนต่อไปอยากดูใครเมนไว้ด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะ
ก็ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านปอนแล้วนะคะ แล้วปอนก็ซื้อ <laughs> บะหมี่ให้หน้าเซเว่นแล้วก็อะไรอีก แต่คือปอนอะกินมาแล้วใช่ไหม
ไส้กรอก ใช่
เขาอยากถามเธอว่าเมื่อกี้ตอนที่เธอรู้ว่าเขาอะอยู่เอ็มคอแต่ว่าเธออยู่พารากอนอะไรเงี้ยเธอโกรธเขาปะช่วงเวลานั้น
อืมไม่โกรธ
ทำไมเธอถึงไม่โกรธ
ไม่รู้โกรธทำไมโกรธไปก็ไม่ช่วยอะไร
แล้วจริงๆบ้านไกลมากรถมันก็ติดด้วยทุกคนแล้วแบบปอนก็เลยกลับมาก่อนสรุปเราไม่ได้กินข้าวด้วยกันนะแต่ปอนก็ซื้ออันนี้มาให้เพราะว่าเราจะไปตีเทนนิสแล้วแบบ
ใช่ ทางผ่าน
ใช่บ้านปอนเป็นทางผ่านก็เลยแวะมา
อืม
แล้วเขาก็ไปซื้ออันนี้มาให้เธอด้วย ชิซูเนะนะคะ คือปอนเป็นคนชอบไปแคมป์มาก
outdoor กิจกรรม outdoor ครับ
จริงๆเราเป็นคนกินอะไรง่ายมากเว้ยทุกคน ข้าวเย็นเราก็คือสิ่งนี้นะคะบะหมี่กับแบบไส้กรอก
ไส้กรอกรถเข็นไส้กรอกทอดอ่ะโอ้ยสวย
ก็เลยซื้อมา น่ารัก นี่ก็ถึงสนามเทนนิสแล้วนะคะ ปกติอะปอมจะชอบเล่นวันธรรมดามากกว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าคนเยอะ แล้วก็ไม่มีคนตีด้วย เราก็จะจ้างครูมาน็อกลูกให้นะคะ ที่ชอบออกกำลังกายตอนกลางคืน เพราะว่า <laughs> มันไม่ต้องโดนแดดด้วยทุกคน คือมันก็จะไม่ร้อน แล้วปอมก็ตีแถวบ้านก็ไกลมาก ก็ตีเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มเหนื่อยมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ อาบน้ำทาครีมเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ คือบอมอาจจะเป็นคนนอนดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงกลางคืนมันชอบเคลียร์งาน คิดว่าคืนนี้ก็จะนอนประมาณ ตีหนึ่ง ก็จบไปชีวิตหนึ่งวันของปอมที่แบบวุ่นวายยุ่งเหยิงมาก แล้ววันนี้ก็เหนื่อยมากนะคะ ก็ขอตัวไปแหละ บ๊ายบาย